สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายก้านกล้วยนะคะ วันนี้บ้านเพชรฝนตกจ้าแม่แม่ มาดูความน่ารักนะคะ ของดาวเพชรดู ดู อยากเล่นน้ำฝนจ้าแม่แม่ โอ้ย เพชร เพชรเอ้ยเพชร ดุกดิกดุกดิกครับ พี่ๆกลัวฝนเพชรไม่สนนะแม่นะ อึ่งอ่างอึ่งอ่างเล่นน้ำ ฝนตกอึ่งอ่างออกแล้วครับแม่แม่ โอ้ย หิวก็หิวครับแม่ มาดูอึ่งอ่างกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมอมแมมมอมแมม เด็กชายมอมแมมถูกใจเอาไปแล้วแม่ ไปแล้ว ไปแล้วเอา เอา เอา เอาดูทำโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพชร โอ้ยสบายใจครับ คนอื่นเขากลัวฝนแม่ คนอื่นเขากลัวฝนเพชรเอ้ย เล่นไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนด้วยเนาะแม่ พี่ๆเขากลัวฝนดูแม่ดู พี่ก้านกับ หญิงกบอยู่ในบ้าน ส่วนเพชรดู เล่นน้ำฝนเฉยเลย ไม่ใช่หลับแล้วเหรอแม่ โอ๊ยยังยัง มีความสุขครับ อึ่งเล่นน้ำแล้วแม่ โอ้ย อึ่งเล่นน้ำแล้ว อึ่งเล่นน้ำแล้ว โอ้ย โอ้ย เพชร อุ้ย อุ้ย ไม่ยอม แม่อยากไปเล่นอยู่ในน้ำ โอ้ย โอ้ย ดู ดู ถูกใจเจ้าอึ่งอ่าง เล่นไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร คนอื่นเขากลัวฝน ดูแม่ โอ้ย สนุกใหญ่เลยแม่ ไม่ใช่หลับแล้วบ่อึ่งอ่าง อึ่งอยากเล่นน้ำฝนแม่ ร่มมีให้อยู่ไม่อยู่นะแม่อยากออกไปเล่นน้ำฝนดูดู ดูทำดูทำ สนุกไหมเพชร โอ้ยคนอื่นเขากลัวฝนตัวเองอะไรชอบแท้ อะ อยากเล่นน้ำฝนครับ อึ่งอ่างออกแล้วครับแม่ ฝนตกอึ่งก็ออกนะคะแม่ <laughs> โอ้ย ดูดูอีเพชรช่วยป่อ ป้อเดี๋ยวเพชรช่วย เดี๋ยวเพชรช่วย <laughs> ช่วยเพิ่มความแฉะให้ โอ้ยเพชร ถูกใจเจ้าอึ่งอ่างน้อยดู เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ยฝนหยุดแล้ว โอ้ยดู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  ถูกใจอึ่งอ่าง อึ่งอ่างเจอฝนก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า